เกิดอะไรขึ้นครับทำไม Bitcoin ถึงพุ่งแรงภายในชั่วโมงเดียวเนี่ยนะฮะราคาขยับไปถึง สามหมื่นเก้าพัน เหรียญนะครับพร้อมล้างพอร์ตสาย short ซะราบคาบเลย ข่าวลือที่ว่าคืออะไรแต่กี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมครับคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดถึงการเงินในโลกอนาคตไปด้วยกันนะครับวันนี้จะเสนอข่าวล่ามาแรงนะครับนั่นคือเมื่อเช้านี้เลยนะ Bitcoin นะครับเติบโตกระฉูดเลยนะครับสูงสุดแตะไปถึง สามหมื่นเก้าพัน นะฮะก็เรียกว่าแท่งเขียวแท่งเดียวจบเลยนะครับไม่ต้องพูดกันมากครับถึงแม้ตรงนี้ราคาจะย่อลงมาแล้วนะครับก็เหลือประมาณ สามหมื่นแปดพันสี่ร้อย อยู่ดีนะครับเอาจริงเนี่ยหากพูดถึงล่าสุดที่ผมเห็นแท่งเขียวๆประมาณนี้นะครับนั่นคือตอนสมัยที่อีลอน มัสก์นะครับประกาศว่าจะมา สนับสนุน Bitcoin อะไรเงี้ยครับแท่งเขียวก็ปึ๊ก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 สูงยาวอย่างนี้เลยนะครับครั้งนี้นะมีข่าวอะไรทำให้ถึงแท่งเขียวสวยแบบนี้นะครับจากการรายงานของ Bloomberg นะครับเขาพูดถึง Amazon Plan ครับหรือว่าแผนของ Amazon หรือแผนการในการจะรับชำระด้วยคริปโตของ Amazon เนี่ยนะครับทำให้คนเกิด โฟโม นะความมั่นใจเก็งกำไรอะไรก็ว่ากันไปทำให้ราคาเนี่ยพุ่งสูงเลยครับซึ่งก็เรียกว่าเป็นแท่งยาวสวยเลยนะครับภายในชั่วโมงหนึ่งเนี่ยนะฮะก็ขึ้นไปกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับและแน่นอนครับก็คือล้างพอร์ตสาย short นักด่า Bitcoin สายแช่งสราบคาบเลยฮะซึ่งข่าวรับการชำระด้วย Bitcoin เนี่ยยังเป็นเพียงแค่ข่าวลืออยู่นะครับซึ่งเขาก็เคลมโดย Insider นะ Insider นี่คืออะไรวะนะฮะข่าวลือหรือเปล่านะครับแต่ว่าคำพูดนี้ค่อนข้างหนาหูเหมือนกันนะครับซึ่ง Amazon เนี่ยก็ถือว่าเป็นยักษ์ใหญ่ในวงการ e-commerce ระดับโลกเลยนะครับใหญ่สุดในโลกก็ว่าได้นะครับถ้าเขาเนี่ยรับการชำระด้วยคริปโตหรือ payment เนี่ยนะฮะก็อาจจะทำให้เอ่อ transaction ในการใช้งานพวกคริปโตเคอเรนซีเนี่ยดูจะบูมความมั่นใจก็ดูกระฉูดเลยนะครับซึ่งหากดูที่มาที่ไปเนี่ยนะครับสำหรับผมนะด้วยเหตุผลนะอันนี้เข้าใจได้เลยนะครับเพราะว่า Amazon เนี่ยค้าขายออนไลน์ถูกไหมฉะนั้นการที่จะประยุกต์ใช้พวกคริปโตเคอเรนซีอยู่เบื้องหลังการจ่ายเงินเนี่ยมันดูเหมาะสมกว่านะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าการจ่ายเงินแต่ละ transaction เนี่ยมันใช้ต้นทุนเงินเยอะมากเลยนะครับเช่น สามเปอร์เซ็นต์ โดยจากการรูดบัตรของ Visa หรือ Mastercard ก็ว่ากันไปซึ่ง สามเปอร์เซ็นต์ ในโลกของ e-commerce นะครับในโลกของแบบต้นทุนถูกๆที่เป็นบางเฉียบกำไรบางเฉียบเนี่ยเฮ้ยมันสำคัญมากๆครับเอาง่ายถ้ายอดขายคุณหนึ่งร้อยล้านเนี่ยนะครับคุณได้มาเพิ่มขึ้นสามล้านเลยนะครับคือมันเยอะมากเลยนะฮะหากดูก่อนหน้านี้เนี่ยพวก Visa หรือ Mastercard เองเนี่ยเขาเงินประยุกต์ใช้พวก ยู เอส ดี ซี นะครับในการอยู่เบื้องหลังนะฮะการจ่ายเงินของบัตรเครดิตด้วยครับซึ่งก็เป็นการปรับตัวของบัตรเครดิตเจ้าดังเจ้าใหญ่นะครับที่เอาเบื้องหลังเนี่ยครับการชำระเนี่ยเป็นอยู่ในรูปแบบของคริปโตเคอเรนซีแล้วถึงแม้วันนี้คุณอาจจะไม่ได้สนใจนะว่าคุณจะรับ Bitcoin หรือไม่ Bitcoin แต่ว่าเบื้องหลังเนี่ยนะครับมันใช้ network หรือเป็นรูปแบบของบล็อกเชนคริปโตเบื้องหลังไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นถ้า Amazon มาใช้เนี่ยก็ไม่ไม่แปลกอะไรเลยนะเพราะมันจ่ายเงินออนไลน์อะไรเงี้ยไม่ต้องผ่านระบบแถมข้ามโลกข้ามประเทศมันดูง่ายกว่าเยอะนะครับแล้วก็ไม่ต้อง declare ไม่ต้องผ่านตัวกลางอะไรด้วยความปลอดภัยมันก็ยอดเยี่ยมกว่าเยอะครับจะเรียกว่าไม่มีมูลก็ไม่ใช่ซะทีเดียวนะครับเพราะว่าหลายวันก่อนเนี่ย Amazon ก็กำลังประกาศนะครับรับพวก Digital Currency Lead นะครับหรือว่า การทำอันนี้การพบคนที่มีความรู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับ Digital Currency พวก Bitcoin พวกคริปโตอะไรพวกนี้นะครับก็ชัดเจนว่า Amazon อาจจะมีแผนนะในการที่จะประยุกต์นะครับพวก payment ของเขาเนี่ยที่เป็นรูปแบบดั้งเดิมเนี่ยเข้าสู่ Cryptocurrency เหมือนกันครับแล้วหลายคนก็เริ่มจินตนาการกันต่อไปนะครับถ้า Amazon เนี่ยนะมีแผนจะรับปลายปีนี้นะครับหรือแม้กระทั่งมีแผนจะถือ Bitcoin ของตัวเองด้วยเนี่ยเฮ้ยมันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะเพราะว่าถ้าจ่ายเงินเหมือนเทสลานะครับรับชำระอาจจะถือ Bitcoin ด้วยถูกไหมแต่หากดูเรื่องของกราฟด้วยนะครับซึ่งทางกราฟเทคนิคเนี่ยนะครับในส่วนของ อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็เริ่มที่จะเบรกขึ้นมาแล้วนะหรือว่ามีกำลังนะครับกำลังซื้อค่อนข้างทะลุแนวต้านเลยนะครับพร้อมทางพื้นฐานราคานี้นะครับก็ไต่ขึ้นมาอยู่เหนือเส้น moving average ห้าสิบ วันอย่างสวยงามนะครับคือเกือบจะไม่รอดนะแต่ตรงนี้ก็วึดขึ้นมาพอดีเลยนะครับซึ่งก็แปลว่าด้วยกราฟเทคนิคต่างๆด้วยเหตุผลด้วยต่างๆเนี่ยเฮ้ยมันดูที่จะเอ่อไปด้วยกันนะครับและสุดท้ายครับคนที่สังเวยคือใครฮะนั่นก็คือแก๊งเหล่าสาย short นั่นเองนะครับคือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยมีการ liquidate นะหรือการล้างพอร์ตเนี่ยนะครับประมาณเอ่อหนึ่ง billion นะครับและหากดูจากกราฟนะครับคุณจะเห็นภาพว่าสีแดงๆตรงนี้นี่แหละครับนั่นนี่คืออวสานสาย short นะครับคุณล้างพอร์ตไปกว่าประมาณ แปดร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านเหรียญนะครับภายในหนึ่งวันเท่านั้นนะฮะก็เป็นแท่งแดงสวยงามลงมาพร้อมกับราคา Bitcoin ที่เพิ่มขึ้นไปนะครับคือพอราคามันขึ้นแรงแบบนี้เนี่ยทางสาย short เนี่ยก็ต้องไปไล่ซื้อคืนนะเรียกว่าเรียกว่า short squeeze นั่นเองนะ short เยอะไงต้องรีบเอามาคืนก็ขาดทุนกันไปทำให้เกิดมีแรงขายเร็วขึ้นกว่าความเป็นจริงกันรวดเดียวเลยนะครับอันนี้ใครที่เลเวลไว้ก็ต้องระวังนะฮะและต่อไปครับผมมองว่านะครับเรื่องของการที่จะรับชำระของ payment เจ้าใหญ่ๆเนี่ยนะครับอย่างเช่นเราได้ยินข่าวเรื่องของ Amazon ถูกไหมอาจจะมี Apple ด้วยก็ได้นะครับ คุณ Steve Wozniak นะครับก็เป็นอดีตผู้ก่อตั้ง Apple นะก็บอกว่าเฮ้ย Bitcoin เนี่ยเจ๋งนะนะครับแล้วอาจจะเป็น Miracle Technology ก็ได้นะครับ จริงๆก็พูดว่าเจ๋งกว่าทองนะแต่ผมไม่กล้าบอกนะครับ เดี๋ยวโดนทัวร์ลงนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีนักวิเคราะห์หลายคนบอกว่าถ้า Apple เนี่ยอยากได้เงินนะไม่มีปัญหาอะไรคุณแค่คุณเอาพวก Apple Pay เนี่ยครับรับชำระด้วยคริปโตแค่นี้นะครับคุณกินข้าวฟรีเงินไหลเข้าแบบโอ้โหหลายร้อยล้านเหรียญเลยครับเพราะว่า demand ของคนเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับคนใช้คริปโตเป็นถือคริปโตอยากจะจ่ายด้วยคริปโตเพราะต้นทุนการชำระมันถูกกว่าแล้วมันเริ่ม adopt ไปเรื่อยวงกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าหลักเราดูเรื่องของประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างเช่นสิงคโปร์เนี่ยนะครับเขาบอกว่า สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของสิงคโปร์เนี่ยมีคริปโตแล้วนะ เออเฮ้ยพอผมน่าแปลกใจเหมือนกันนะครับคือเขาไปสำรวจคนประมาณ หนึ่งพัน คนเนี่ยนะครับก็บอกว่าเออเนี่ยก็มีความเกี่ยวข้องนะครับเกี่ยวกับ Bitcoin นะหรือคริปโตทั่วไปครับก็แปลว่าวันนี้เนี่ยความเข้าใจเรื่องของคริปโตเคอเรนซีหรือ Bitcoin เนี่ยครับคนก็แบบเออเริ่มเข้าใจเริ่มมีเครื่องมือจนเข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะครับถ้าวันนี้ Amazon เนี่ยอยู่ดีๆมีคนที่ถือ Bitcoin มีลูกค้าเยอะขนาดนี้ถ้าจะรับชำระด้วย Bitcoin เนี่ยนะครับมันก็พริ้วเลยนะครับซึ่ง Bitcoin ไม่ได้เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วนะที่แบบว่าจะโอนช้าหรือ มีค่าโอนเยอะอะไรเงี้ยเพราะมันมีเรื่องของ Lightning หนึ่ง Layer สอง Solution เนี่ยมันมันทำให้มันใช้ได้ง่ายขึ้นเยอะนะครับนั้นถ้าผู้นำเนี่ยเริ่มที่จะเคลื่อนตามนะ payment ด้านอื่นอาจจะขยับเข้ามาก็ได้นะตอนนี้ Visa พวก Stripe เอ่อ Square เดี๋ยวจะมีใช่ไหมฮะ PayPal ใช่ไหมก็มีรับซื้อพวกคริปโตแล้วก็เพิ่ม volume การซื้อ Bitcoin ได้มากขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งหากมองตามท้องถนนเนี่ยครับการที่จะโอนเงินเนี่ยผ่านพวกเอ่อ Bitcoin เนี่ยก็คงยังยากถูกไหมครับ ถ้าใช้แอปธนาคารมันจะดูที่จะง่ายกว่าเนาะซึ่งเข้าใจแต่ถ้าเป็นโลกอินเทอร์เน็ตล่ะที่มันค้าขายกันทั่วโลก worldwide กว้างจีน อเมริกา สิงคโปร์อะไรพวกนี้นะครับการชำระด้วยวีซ่าอาจจะเหมาะแต่ว่าถ้าวันนี้วีซ่าเปลี่ยนเป็นคริปโตหรือ PayPal เปลี่ยนไปนะครับหรือแต่แม้กระทั่ง Amazon รับชำระด้วยคริปโตแล้วเนี่ยมันดู flow ไหลมากขึ้น e-commerce ทั้งโลกอาจต้องปรับตามก็ได้ครับ ซึ่งเราอาจจะได้เห็น mass adoption เนี่ยเกิดใน e-commerce ก่อนก็เป็นไปได้สูงนะครับ ก็มาสรุปคลิปคลิปนี้กันดีกว่านะครับ ว่าคุณรับความรู้อะไรบ้างนะฮะคืออย่างแรกเนี่ย Bitcoin พุ่งแรงนะครับแรงเกิดจากอะไรมีข่าวลือนะฮะเรื่องของ Amazon ที่จะมารับมีแผนการทำ payment ในช่วงปลายปีนี้เนี่ยนะครับซึ่งข่าวนี้ก็มีที่มาที่ไปนะครับก็คือ Amazon เนี่ยก็ทำการรับนะรับสมัคร Digital Lead นะครับ Digital Currency Lead นะฮะแล้วพร้อมกับมี Insider นะ จริงเปล่าไม่รู้นะ Insider นะครับบอกว่าเออเนี่ยแหละเขาว่างั้นนะฮะซึ่งยอดที่มาที่ไปเนี่ยก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่า Amazon เป็นค้าขายออนไลน์ e-commerce ขนาดใหญ่นะครับ ซึ่ง Margin ปกติก็บางเฉียบอยู่แล้ว ถ้ารับชำระด้วยคริปโตเคอเรนซีเนี่ยหรือเบื้องหลังการชำระเงินเนี่ยนะครับเป็นแบบแนวบล็อกเชนหรือคริปโตเนี่ยต้นทุนลดได้เยอะมากนะครับ ถ้าสมัยก่อนชำระด้วยวีซ่ามาสเตอร์การ์ดที่กินกว่า สามเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับเจอพวกคริปโตเนี่ยมัน ศูนย์จุดศูนย์ กว่าเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยครับมันแทบจะไม่เสียค่าธรรมเนียมเลยนะครับถ้าร้อยล้านเนี่ยเสียได้ฟรีกลับมา สาม ล้านเนี่ยถือว่าโอเคมาก ๆ เลยครับ ซึ่งปกติตัว payment เนี่ยครับก็มีการที่จะ shift นะครับหรือว่าขยับตัวมาเป็นคริปโตเคอเรนซีมากขึ้นอยู่แล้ว อย่างเช่น Visa หรือ Mastercard เองก็ทดลองใช้ ยู เอส ดี ซี นะครับแล้วก็มีเบื้องหลังที่เป็นคริปโตต่างๆนานาเนี่ยเพื่อจะรองรับธุรกรรมนะครับการโอนเงินที่มันต้นทุนถูกลงแล้วก็รวดเร็วโปร่งใสมากยิ่งขึ้นครับและอีกเหตุผลหนึ่งนะครับนั่นคือการที่ถูก short squeeze นั่นเองนะครับคนที่สาย short นะสาย short ที่ short เอาไว้เนี่ยนะครับก็ทำการไล่ซื้อคืนด้วยนะครับก็มีการล้างพอร์ตไปประมาณ แปดร้อยแปดสิบ ล้านเหรียญนะครับภายในวันเดียวนะฮะก็โอเคทำให้ Bitcoin ราคาขึ้นไปอีกนะครับ สุดท้ายเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องมารอดูต่อไปว่าการขยับตัวครั้งนี้ของ Amazon เนี่ยนะครับก็จะเปลี่ยนแปลงวงการ Payment E-commerce หรือเปล่าว่าคิดว่า e-payment e-commerce เนี่ยอาจจะเป็นผู้นำในการจับจ่ายเงินก่อนที่จะเป็นโลก Main Street ซะด้วยซ้ำนะครับ แล้วคุณคิดเห็นอย่างไรกับข่าวข่าวนี้บ้างว่าเป็นจริงแค่ไหน หรือคุณไม่เห็นด้วยอะไรแกคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังถกเถียงกันได้หน่อยนะครับซึ่งผมชอบมากที่จะได้ยินว่ามุมมองของเพื่อนๆแต่ละคนเป็นอย่างไรนะครับ และคุณชอบอย่าลืมนะ กดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปคริปโตแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับก็นะสวัสดีเพื่อนๆชาวคริปโต Bitcoin ของพวกเรานะครับและสุดท้ายครับถ้าคุณอยากจะสนับสนุนช่องนี้นะครับหรือว่าอยากจะสมัครห้องเรียนวงในนะครับผมจะไป ซื้อ research นะครับตัวหลักแสนต่อปีเนี่ยมีอาจารย์ปุงมีอาจารย์เข้มนะครับช่วยมาแปลกันมาเล่าให้ฟังกันนะครับเป็น report ที่แบบพรีเมียมนะแล้วก็รวบครอบคลุมนะครับพวก DeFi Bitcoin Ethereum นะครับรวมถึง Macro Economics ด้วยนะทองคำอะไรพวกเศรษฐกิจเนี่ยรวมมาหมดแล้วนะครับซึ่งผมมีความตั้งใจที่จะซื้อพวกนี้อยู่แล้วล่ะแต่ว่าเฮ้ยเป็นการดีที่เราซื้อแล้วแล้วก็มาหาเพื่อนๆช่วยกันหาแล้วก็มาเล่าให้ฟังก็เป็นการที่จะแลกเปลี่ยนข้อมูลที่มันเชิงลึกยิ่งขึ้นนะครับขอบคุณทุกคนนะอย่าลืมครับฝากห้องเรียนวงในด้วยนะครับอาจารย์คิดหน้าครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.